KONDOsan.
กาลครั้งหนึ่ง แพะสไตลิสต์รู้สึกไม่สดใส
เฮ้ยฉันหิวมากเลยอ่ะ เฮ้ยมองทางซะบ้างสิ
ฉันขอโทษ ฉันใจลอยไปหน่อยเลยไม่เห็นนายอ่ะ
แล้วทำไมถึงได้ใจลอยล่ะฮะ
ฉันอยากได้ยูนิคอร์นอ่ะ อืม
อะไรนะเธอจะเอายูนิคอร์นไปทำอะไรเหรอ
ฉันจะแปรงขนมันตอนที่เราร้องเพลงด้วยกัน แล้วฉันก็จะทำอาหารแสนอร่อยให้มันด้วยล่ะ
ฮะ อาหารเหรอเฮ้ยเฮ้ย ฉันเคยบอกหรือเปล่าว่าฉันมีเพื่อนเป็นยูนิคอร์นอยู่นะ
ฮะจริงเหรอ นายรู้จักกับยูนิคอร์นเหรอ
อ๋อแน่นอน ฉันน่ะแนะนำให้เธอรู้จักได้นะเอาเป็นคืนนี้เลยพวกเธอกินมื้อค่ำด้วยกันยังได้ <laughs> อืม
เย้ ฉันจะกลับบ้านไปทำกับข้าวเดี๋ยวนี้เลย
เย่เย่เธอชอบกินไข่ที่สุดแล้วก็ชีสนมเค้กพิซซ่าพาสต้าโอ้ยยำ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 เนี่ย
ตกลงเข้าใจแล้วฉันจะทำเอง
แครอท กิ่งไม้ ไม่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  โอ้โห หินก้อนนี้ดีไหม ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว นี่น่าจะได้
แน่นอนหมาป่าไม่ได้มีเพื่อนเป็นยูนิคอร์น มันกำลังจะหลอกสไตลิสต์เพื่อจะได้กินอาหารของเธอ
ใส่นี่นิดนั่นอีกหน่อยแต่งออกมาเป็นแบบนี้และทำท่าแบบนี้ <laughs> แถวนี้ก็เป็นม้าอย่างสมบูรณ์
กริ่งประตูดังขึ้นแพะสไตลิสต์เตรียมอาหารค่ำเรียบร้อยแล้ว
อ้า
เราต้องสนุกด้วยกันแน่ๆ มากับ ฉันสิ ฮ่า
เยี่ยมเลยเธอไม่สงสัยอะไรเลยสักนิด
ล้างมือกันก่อนก่อนจะกินอาหาร
เฮ้ยอะไรเนี่ย เออ
อืม แล้วเธอเดินทางไกลมากมาถึงที่นี่ ตัวต้องสกปรกแน่ๆไม่ต้องห่วงฉันจะอาบน้ำให้นะ ลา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  ลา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  ลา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 มาที่ฟางกันก่อนนะลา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  ได้เวลาล้างแล้ว ลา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  แล้วก็เป่าขนลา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 
จะกินได้หรือยังล่ะเนี่ย
ต้องร้องเพลงแล้วไปเดินเล่นก่อนสิ
ตกลงแต่เร็วๆหน่อยนะ
ได้เลย
ฉันเป็นยูนิคอร์นเย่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 
ใช่
ฉันอยากเล่นเท่านั้นนะเย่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  ฉันยิ้มกว้างเสมอ
แพะสไตลิสต์ขี่หมาป่าตลอดทั้งคืน
โอ้นี่ฉันปวดไปหมดทั้งตัวฉันแค่อยากกินอาหารเช้าบ้างอะได้หรือเปล่าล่ะฮะ
อาหารเช้าพร้อมแล้วล่ะ
จริงเหรอโอ้โหได้ที่สุด ฉันเอ่อฉันอยากกินไข่ดาวเหรอฮะ ฮะ อะไรล่ะเนี่ย
เป็นไงเธอชอบอาหารเช้าไหม ฉันเลือกฟางที่ดีที่สุดจากฟาร์มมาเลยนะเพื่อเธอ
<laughs> ฉันไม่ชอบยูนิคอร์นแล้วล่ะ
บ๊ายบาย
มันเป็นวันที่สงบสุขในไร่ แพะศิลปินกำลังวาดภาพ นักดนตรีก็ร้องเพลง นักกีฬากำลังวิ่งในตอนเช้าและแพะช่างฝันแน่นอนเขากำลังฝันกลางวันอยู่และหมาป่าเหมือนเช่นเคยมันกำลังหาทางจะแอบเข้าไปในเล้าไก่
มันคงจะดีนะถ้าหากว่าฉันมีปีกฉันจะบินไปบนฟ้าเลยล่ะ
ช่างฝันหยุดได้แล้วคิดหาวิธีหาอาหารแทนสิ ฉันหวังว่าฝนจะตกลงมาเป็นอาหารนั่นนะ
และในตอนนั้นมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น วัตถุบินแวววับที่ไม่สามารถระบุได้บินเข้ามาหาพวกเขา
เฮ้ย เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะฮะ
อะไรเหรอเกิดอะไรขึ้นเหรอช่างฝันความฝันความฝันฉันเป็นจริงงั้นเหรอฝนตกลงมาเป็นอาหารมาจากท้องฟ้า
ฮะ หมาป่านี่มันไม่ใช่ความฝันนะมันเป็นเอเลี่ยนแน่ๆเลยอ่ะ
อะไรนะแม่จ๋าจะกลัวพวกมันจังเลยเอเลี่ยนอย่างนั้นเหรอโอ้ย
ไอ้เฮ้ยนี่ไอ้เดี๋ยวก่อนสิ นี่ดูฉันว่ามันเห็นเรานะดูที่มันบินอยู่เหนือเราสิ
จานบินลำนั้นบินเป็นวงกลมอยู่เหนือพื้นที่ไร่และมันเริ่มลงจอดแสงของมันสว่างจ้าอย่างที่สุด
นายเห็นเหมือนอย่างที่ฉันเห็นไหมเนี่ยฮะ
หัวหมาป่าปักลงไปบนพื้นทราย
ฮะ นี่เคยเห็นอะไรแบบนั้นไหมหมาป่าเจ้าจานส่องแสงนั่นน่ะลงจอดข้างพุ่มไม้ตรงนั้นน่ะเดี๋ยวฉันจะไปดูก่อนนะ
ฮะ นายเป็นบ้าไปแล้วเหรอถ้าถ้ามันยิงแสงใส่นายล่ะแล้วแล้วแล้วถ้ามันมีดาบเลเซอร์นายอาจจะโดนย่อส่วนตอนที่ถูกมันอย่าทิ้งฉันไปและรอด้วยเดี๋ยวนะเดี๋ยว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 
แพะช่างฝันวิ่งไปหาที่ที่แสงส่องออกมาเพื่อดูว่ามันคืออะไร
ฮะ ฮะ ว้าวนี่มันยานอวกาศลำจิ๋วนี่นะฉันไม่อยากจะเชื่อสายตาเลยโอ้โห
เออช่างฝันช่างฝันนายมันบ้าฉันฉันฉันบอกได้เลยนายเห็นอะไร บอกฉันมาบอกมาว่ามันคืออะไรแน่ฮะ
เมื่อแพะช่างฝันไม่ตอบอะไรมันเลยหมาป่าก็รู้ว่าแพะช่างฝันหายไปแล้วเพราะมันไม่อยากอยู่คนเดียวหมาป่าตัดสินใจตามแพะไป แต่เมื่อมันไปถึงที่พุ่มไม้มันกลับไม่เห็นแพะช่างฝัน
โอ้พระเจ้าเอเลี่ยนเอาช่างฝันไปแล้วเหรอเนี่ย มันมันไม่ควรเห็นฉันฉันฉันต้องรีบไปซ่อนฉันต้องหนีไปฉันต้องซ่อนแล้ว
แล้วก็มีอะไรแตะไหล่หมาป่า
เออแม่จ๋า
อ๋อใจเย็นหมาป่านี่ฉันเองแพะช่างฝันยังไงล่ะ
เออโอ้ช่างฝันเหรอเออฉันตกใจเกือบตายอู้แล้วแล้วที่วิบวับนี่อะไรอะฮะที่นายถือมันไว้เนี่ยมันเล็กนิดเดียวเองอะ
อ่าฮะ อ๋อนี่ดูสิมันดูอันตรายอย่างนั้นเหรอเนี่ยฮะ
เออฉันคิดว่าไม่อะ
ยานอวกาศจิ๋วเนี่ยมันน่ารักออกนะ
โอ้ยานอาหารเออเออเราจะกินมันอย่างนั้นเหรอคือฉันฉันหวังว่ามันจะไม่เผ็ดนะเนี่ยฮะ
อ๋อ โถ่เอ้ย นี่โถ่หมาป่านายหิวตลอดเลยนะนายจะกินมันได้ยังไงกันเล่ามันดูเหมือนแก้วอ่ะนายอ่ะถือไว้เดี๋ยวสิฉันจะไปตามพี่น้องมานะอ่ะ อืม
แพะช่างฝันตามหาพี่น้อง และมาพบกับแพะสไตลิสต์และแพะอัจฉริยะ เขาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้น
เอเลี่ยนเหรอ นายบอกว่ามีเอเลี่ยนอยู่ในไร่เหรอฮะ
ใช่ใช่ มียานลำเล็กจิ๋วอะลงจอดที่สนามหลังบ้านมีสิ่งมีชีวิตตัวเล็กในนั้นด้วยนะไม่เหมือนอะไรที่ฉันเคยเห็นมาก่อนเลยอะตามมาเร็วเดี๋ยวจะให้ดู
ฮะ
แพะอัจฉริยะและแพะสไตลิสต์ไม่เชื่อในสิ่งที่แพะช่างฝันเล่า แต่พวกเขาก็ตามไปอยู่ดี
แล้วมันอยู่ไหนอ่ะ
มันอยู่ที่นี่นะฉันสาบานเลยอะ
ช่างฝันนายอาจจะฝันอีกแล้วก็ได้นะเอเลี่ยนจะมาทำอะไรในไร่ของเราอ่ะฮะ
มันไม่ใช่ความฝันนะมันเป็นเรื่องจริงแต่มันหายไปไหนเนี่ย เดี๋ยวฉัน ฉันจะต้องหามันให้เจอนี่คอยดูนะอืม
อืม
แพะช่างฝันมองไปรอบๆ และในทันใดนั้นเอง เขาก็เห็นรอยเท้าหมาป่าตรงไปในป่า
ฮะ หมาป่านายอีกแล้ว นายทำให้ฉันดูเป็นคนที่ขี้โกหกต่อหน้าพี่น้องของฉันฉันจะต้องสอนบทเรียนให้นายแล้วล่ะ
หลังจากตามรอยเท้าไป เขาพบหมาป่า และจานบินจิ๋ว
อ่ะโอ้ เอ๊ะเอามันมันหายไปไหนแล้วอ่ะ
ดูสิอัจฉริยะฉันเจอแล้ว
ฮะ
ฮะ
นายคิดว่าจะเอามันไปจากฉันได้เหรอไม่มีทางสละ โอ้
ฮะ ฮึบ ฮะ ทางนี้ ดูนี่ อัจฉริยะ มาดูเร็วเข้า
แฮ่ ปืดเขาให้ คืนนี้ฉันจะกินเมนูระดับโลกและนายก็หยุดฉันไม่ได้ด้วย
ฮ่า ดูสิ ดูในกระเป๋านี่ฉันใส่มันเอาไว้อะ
เฮ้ยเออ
ฮะ
ช่างฝันนายเลิกเล่นได้แล้วกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลย
อะไร แต่
ฮะ
แต่ เดี๋ยว พวกนายต้องเชื่อฉันสิมันเป็นฝีมือของเจ้าหมาป่าแน่เขาเอาเอเลี่ยนไปจากกระเป๋าอะแล้วก็ใส่ก้อนหินลงไปแทน
นายคงสับสนไปแล้วล่ะนะนายเลิกฝันกลางวันสักทีเถอะน่าช่างฝันกลับบ้านกลับกันเถอะเร็วเข้าไปได้แล้วไปเลยเร็ว
นี่ อืมเออ
เฮ้ย
อา
นี่ไม่ต้องห่วงนะเจ้าเอเลี่ยนน้อยเขาว่าทำร้ายนายไม่ได้แล้วล่ะ
เอาคืนฉันมานะ
นี่ฉันหามันเจอก่อนนะ เอ้ยเอ้ย
แต่ฉันจะเป็นคนแรกที่จะชิมมันน่ะ
เอ้ยเอ้ย
และในเวลานั้นเอง
เออ
จานบินลำใหญ่ก็ปรากฏบนท้องฟ้าและบินเข้าใกล้
เออ เออ
เข้าใกล้ขึ้นเข้าใกล้ขึ้นจนมันลงจอด
เออ เราซวยแล้วล่ะช่างฝัน
นี่ครับลูกของคุณ
นั่นมันทำอะไร
ฉันว่าเขาคงจะเล่าเรื่องที่นายทำยังไงล่ะ
นายว่ายังไงนะจริงอะล่ะ
ฮะ
เฮ้ย เงอ
นี่
อ๋อ
โอ้
อย่าอ๋อ กลัวแล้วอ้า